เอาเดี๋ยวขอมาตรา5ครับฝ่ายเทคนิคครับ มาตรา 5
ซึ่งเป็นข้อกำหนดของกฎหมายระหว่างประเทศว่าถึงสิทธิของแต่ละประเทศ
เขาเขียนชัดเลยว่าเมื่อใดก็ตามโบราณสถานนั้น เอามาใช้เป็นประโยชน์ทางทหารแล้ว ให้ถือว่าโบราณสถานนั้น สิ้นสุดความเป็นโบราณสถานเมื่อคุณเป็นโบราณสถานไม่ได้ถามว่าคุณจะไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกได้ไหม
อันนี้เป็นข้อกำหนดของอะไรครับของ
ของสนธิสัญญา
ครับ
ปี 1933
1933ก็ประมาณ
ก่อน 1954
1933 ก็คือพุทธศักราช 2576 หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครอง1
76
ปี
ฮะ
ใช่แล้ว
อาจจะได้เข้าใจตรงกัน
ทีนี้
ครับ
คุณมาทดแทนด้วย 1954 กรุงเฮก
ครับ
ถามว่าสนธิสัญญา 1933 เลิกไปด้วยไหมไม่เลิกครับมันกลายไปเป็น หลักกฎหมายระหว่างประเทศ ว่าด้วยธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติระหว่างประเทศ
ก็หมายถึงว่าถ้าคุณจะเอาเรื่องนี้เป็นมรดกโลก มันต้องปลอดจากสงครามไม่เป็นพื้นที่ทางทหารไม่ใช่พื้นที่ทางยุทธศาสตร์
และ รัฐธรรมนูญเขมรเขียนชัดนะ
ครับ
ว่าโบราณสถานซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของประเทศเนี่ยต้องจัดให้เป็น neutral คือเป็นกลางเป็นเขตเป็นกลาง
ครับนี่ใช่ไหมครับมาตรา
นี่มาตรา 5นี่ไง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
5บอกว่าท่านแปลตามประโยคเลยครับ
เขาบอกว่าถ้าเมื่อใดที่ ตัว monument เนี่ยนะก็คือไอ้เขาพระวิหารก็คือ
ครับ
monument อย่างหนึ่ง
ครับ
หรือเป็น institution เนี่ยนะ
institution ครับ
หรือเป็นสถาบันเนี่ยนะ
ครับ
มัน
ใน article
ที่ อธิบายไว้ใน article 1นั่นนะ
ครับ
จะต้องหยุดการเป็นโบราณสถาน เนี่ยที่รับรองเอาไว้เห็นไหม ที่ได้รับรองไว้แล้วเนี่ยไหม
ครับครับ
ล่วงหน้านะ
ครับ
เมื่อคุณใช้เพื่อประโยชน์ทางทหาร
ครับ
นี่ไง ขณะนี้บอกได้เลยว่าเขาวิหารสิ้นสุดการเป็นโบราณสถาน
จาก
ถ้าใช้มาตรา5นี้
ใช่ครับ
พฤติการของกัมพูชาเอง
ถูกต้องครับ
ผมส่งรูปถ่ายไปประกอบ17ใบ
ครับ
ซึ่งไม่ได้เอามาให้ดูที่นี่
ซึ่งเอาให้ดูไม่ได้เพราะว่าให้ดำเนินคดีไปก่อน
คือ อย่างนี้
อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้เขามือสั่น
จริงๆแล้วเราไม่ควรจะมาพูดวันนี้ซะด้วยซ้ำเพราะว่าเขากำลังพิจารณากันอยู่
ครับครับครับ ครับ
โดยมารยาทไม่ควรทำนะแต่เรากลัวว่าคนไทยนี่จะไม่รู้เรื่อง
ครับเพราะว่ามันก็มีหลายกระบวนการก็คือวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า ทางรัฐบาลเองเนี่ย เรื่องเหล่านี้ไม่ได้ทำ แล้วกลายเป็นว่า
เอางี้ดีกว่ารัฐบาลเอง
ผมเคยเรียนท่านใช่ไหมครับ
ฮะ
ว่าถ้าเมื่อท่านไปทำไปแล้วแล้วเหตุการณ์สำเร็จเนี่ย มันจะมีคนจำนวนหนึ่ง ที่บอกว่านี่เห็นไหมผลงานฉัน
ใช่
ซึ่งไม่ได้ทำอะไรเลย
ตีกิน
ตีกินเลยที่เคยพูดว่าที่ว่าอันนี้เป็นคำพูดที่เป็นเริ่มเป็นปรัชญามากขึ้นนะ
ปล่อยเขาอะ
เขาบอกว่า รัฐประหารคือความเลวร้าย แต่คนที่เป็นเหตุแห่งการรัฐประหารเลวร้ายกว่า
ว่าใช่แล้ว
ใช่
และอันที่สามเนี่ยสำคัญ คนที่ใช้ประโยชน์จากรัฐประหารเพื่อประโยชน์ของตัวเองและไม่ทำหน้าที่อะไรเลยเลวร้ายที่สุด
อืม
เรากำลังเจอปัญหาอย่างนี้
ฮะ
และพยายามจะขายความกลัวให้กับประชาชนว่าถ้าไม่เลือกเขา ถ้าไม่เลือกเราเข้ามานะ
อ่า
แต่ขณะที่มีคุณอยู่แล้วได้อะไร
ก็ใช่นะ
เพราะฉะนั้นประเด็นถ้าเกิดว่าท่านทำไปแล้วท่านไม่ได้เล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเนี่ยมันก็จะมีคนจำพวกนี้ จำพวกตายอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
แต่อยู่ก็จะไปตีกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นการเล่าตรงนี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์
ขณะนี้คนที่เป็นตาอยู่มันก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ทำเป็นว่ากูรู้กูรู้เนี่ยนะขึ้นเวทีพูดชิบหาย ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย ต้องพูดอย่างนี้เลยไม่รู้อะไรเลย
ครับ
แล้วก็สู้แบบผิดๆถูกๆนี่มันไม่ได้
ครับ
ฝรั่งมันหัวเราะเราตายห่าผมเองผมสู้เนี่ยนะ เที่ยวนี้เอาไปยื่นเนี่ย ผู้อำนวยการที่นี่มือสั่นเลย คุณมันไม่รับสิ
แล้วก็สำคัญที่ผมแปลกใจก็คือ
สอบปากคำเพิ่มทันที
เขาเชิญเข้าห้องครับ
ครับ
เข้าประชุมสอบปากคำเลยนะ
เชิญเข้าห้องแล้ว
บันทึก
ใช่
เชิญเข้าห้องแล้วก็บอกว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
อืม
แต่ทางการต้อนรับของ
ยูเนสโกดีมาก
ยูเนสโกประเทศไทยเนี่ย
ดีมาก
เป็นการต้อนรับที่ มันผิดจากที่เราเข้าใจครับแต่ก่อนเราจะรับกันที่นอกรั้วใช่ไหมครับ
ใช่
รับนอกรั้วแล้วก็ยื่นกันไปยื่นกันมาหลายคนก็บอกว่า มันจะได้เรื่องไหมเนี่ยใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ย
เชิญเข้าห้องแอร์กินข้าวด้วย
เชิญเข้าห้องแอร์แล้วมีการพูดคุยในประเด็นต่างๆซึ่งประเด็นต่างๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่ท่านธรรมนูญว่าถ้าเป็นผู้มีประสบการณ์เนี่ยก็จะรู้ว่า
ครับ
กุญแจที่มันทะลุไปสู่ขั้นตอนต่างๆในกระบวนการคือข้อบัญญัติต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ก็ผมถึงเอามาให้ดู
ครับ
แล้วยูเนสโกเนี่ยนะเดี๋ยวขอธรรมนูญยูเนสโกเอาให้ดู
ครับ ครับ
เขาไม่ประสงค์จะให้มีสงครามที่ไหนก็ในโลก ยูเนสโกเคยทำพลาดมาแล้วนะ
ครับ
ในกรณีพิพาทระหว่างเอลซาวาดอร์ฮอนดูรัสเกี่ยวกับกลุ่มปราสาท หรือจะเรียกว่าอะไรโบราณสถานที่เรียกว่ามาชูปิจู
ครับ
นี่
อ๋อนี่เคยได้ยินครับเคยได้ยินครับ
ไงธรรมนูญยูเนสโก
ครับ
มันบอกว่ายังไงมันไม่ประสงค์ให้มีสงครามเห็นป่ะ
สีแดงๆนั่นใช่ไหมครับคือไม่ว่าจะขึ้นโบราณสถานอะไรก็ตามต้องไม่เป็นเหตุให้เกิดสงคราม
เกิดสงคราม
ถูกต้อง
เป็นข้อห้ามสำคัญเลย
ทีนี้
ท่านขีดตัวแดงไว้ให้เลยครับ
แล้วทีนี้ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียว
ครับ
ข้อบังคับยูเนสโก เดี๋ยวขอไอ้อันนี้นะไปที่ไอ้นั่นก่อนว่าคนบริหารยูเนสโกมีอยู่3คน
ครับ
3พวก
หนึ่งคือใครครับ
หนึ่งคือสภา เขามีสภา
สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ไม่ใช่มีสภาของไอ้ยูเนสโกเลย
การศึกษา
ก็คือคณะกรรมการ
เขาเรียกว่า General Conference
ครับ
แล้วก็มี Secretariat
ครับ
แล้วก็มีผู้บริหาร
ก็คือสำนักเลขามีสำนักเลขา
สำนักเลขาธิการเนี่ย
มีผู้บริหารแล้วก็มีสภาครับมีสามส่วนประกอบกัน
มี 3ส่วนประกอบกัน
ครับ ก็
รัฐธรรมนูญเนี้ย
คือสำนักงานเลขาเนี่ยเป็นผู้ประสานงานทุกเรื่อง
ใช่
มีผู้อำนวยการเป็นลีดในการเซ็นเอกสาร
ใช่
แล้วก็มีสภาในเป็นบอร์ดในการตัดสินใจ
ใช่
ทีนี้
ครับ
เวลานี้
ถ้าพูดถึงกสทเห็นภาพชัดเลย
ใช่ ใช่ชัดถูกต้องครับ
ผมบอกอย่างนี้ว่า เวลานี้เนี่ย เขานอกจากทำผิดธรรมนูญนี้
ครับ
ทำผิดข้อบังคับขอเอาข้อบังคับขึ้นเลยครับ
ครับ
ข้อบังคับที่เมื่อกี้มีมาตรา 5อยู่ข้างใต้
ครับ แต่ที่ถามท่านว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างกรณีที่ท่านยื่นไปครั้งแรกเนี่ย
นะ
ถ้าเขาทราบเรื่องแล้วเขายกเลิกทั้งหมดเขาก็พ้นผิดใช่ไหมครับ
พ้นผิดแต่นี้ตอนนี้
ก็ถือว่าเมื่อมีการร้องเรียนไปแล้วเนี่ยแม้จะเข้าองค์ประกอบครับ
มันก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ก็ไทยก็ดันไปเซ็น ไทยนะเซ็นนะเที่ยวที่แล้วที่บราซิลนะ
ไปเซ็น โดยสองคนอยู่ในชื่อเดียวกันเนี่ยนะคุณสุวิทย์คุณกิติเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าชื่อคุณสุวิทย์หรือชื่อคุณกิติเนี่ยอ้าวครับ
เห็นไหม
คือไปเซ็นอ่ะเขาเด๋อด่าว่าเซ็นไม่ได้รับรองอะไรมี
คืองี้คนที่จะไปประชุมกับเขานี่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมข้อกฎหมายมีอะไรบ้างต้องออกมาให้ได้หมด
ครับ ครับ ผมรู้เขาบอกผมรู้
รู้อะไร
แล้วท่านดูแล้วรู้จริงไหมครับ
คุณว่ารู้ไหมล่ะมาตรา 5เมื่อกี้ผมยกให้ดูมันยังรู้ป่ะ
ไม่มีทาง
เอาเข้าไปบอก
รู้อะไร
เข้าไปคนไทยไปบอก ไม่เป็นไรครับเป็นกู๊ดบอยไงฮะ มีอะไรก็คุยกันครับ
มันไม่ใช่
ผมไม่อาลาออกหรอกครับ
วันนี้
ผมจะอยู่เป็นกู๊ดบอยของคุณต่อไปครับอย่างนี้ใช่หรือเปล่ากับการเจรจา
นี่คือการเจรจาแบบนี้เขาเรียกเจรจาไปเคาะกะโหลก
ไม่ได้นะ
วันนี้เนี่ย
ไม่จะเหมือนกับโปสเตอร์ที่ออกมาตบโหลกนักการเมืองหรือเปล่า
วันนี้เนี่ยนะ
ครับ
ผมบอกเลยว่าไอ้ยูเนสโกเนี่ยทำเกินกว่าอำนาจที่ตัวมีอยู่ ไปขัดอำนาจของอีโคซอก ประธานคุณว่ายังไง
อีโคซอกนี่ภาษาไทยก็คือ
สภาเศรษฐกิจสังคมแห่งสหประชาชาติ
สภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ
ดูแลเรื่องต่างๆในทั้งเศรษฐกิจการเมืองการเศรษฐกิจเนี่ยนะ
สังคม
สังคมด้วย
ครับ
นะ
NGO ทั้งหลายครับ
ในยามสงบ แต่เวลานี้นับแต่เขมรยิงกระสุนนัดแรกโป้งเนี่ยนะถือว่าเกิดสงครามเนี่ย อำนาจเปลี่ยนมือไปอยู่กับ Security Council คณะมนตรีความมั่นคงเลยนะ
ครับ
อืมอืม
คนไทยเนี่ยไม่เคยเรียนเรื่องพวกนี้ ผมไม่ต้องเรียน ถ้าขืนไม่เรียนตก
เพ ราะ ว่าท่านพูดตรงๆจนคนน้อยใจไปแล้วก็มีใช่ไหม <laughs> ว่าคุณเรียนหน่อยสิคุณศึกษาคือท่านพูดตรงๆ
<laughs>
ก็ถูกต้องนะ
คือลักษณะอเมริกันสไตล์
ต้องพูดอย่างนี้จะไม่พูดตรงไม่ได้แหละครับ
ครับ ครับจะได้ชัดๆอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่ตัว ECOSOC เองก็จะต้องเข้ามาจัดการ
ครับ
ผมขอให้ ECOSOC ในจดหมายฉบับนี้นะ ตั้งทีมมาสอบสวน
เพราะฉะนั้นผมแยกเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจก็คือ ECOSOC ก็คือ ส
เป็นนาย
ภาพัฒนาและสังคมเศรษฐกิจแห่งสหประชาชาติ
เศรษฐกิจ ฮะ
ใช่ครับ
ส่วน UNSC นี่คือคณะมนตรีความมั่นคง
ความมั่นคง
ครับ
ซึ่งในสหประชาชาติจะมี
6 แกน
6 ขาที่ท่านบอกไว้มี 6ขามี6แกนครับ
6 แกน
ใช่ครับ
ไอยูเนสโกมันแค่เป็นหน่วยย่อย
เพราะฉะนั้น เป็นหน่วยย่อยเป็น subset ครับ
แค่นั้นเอง
ครับเพราะฉะนั้นข้อกำหนดที่ต่อจากข้อ5เมื่อกี้ท่านคืออะไรครับ
บทบัญญัติที่ 71 ของกฎบัตรสหประชาชาติ
ครับ
อำนาจนี้อยู่กับ ECOSOC แล้วคุณไปใช้อำนาจที่ซัวรับรองได้ไง คุณกำลังจะทำสงครามให้เกิดเหมือนเอลซัลวาดอร์ฮอนดูรัสนั้นเนี่ย
แล้วผลจากการเกิดสงครามตรงนั้นเนี่ยมันมีการเอาผิดกันยังไงครับ
ไปฟ้องกันที่ศาลโลกเลยเรื่องนี้
ครับ ก็คือหมายความว่าพอเกิดกรณีข้อพิพาทอย่างนี้ปุ๊บ คู่กรณีก็เลยฟ้อง
ฟ้องกันเอง
โดยอีโคซอกรับรองเรื่องเข้าฟ้องที่ศาลโลก
ไม่ใช่ตัวเขาไปยื่นฟ้องเลยในฐานะเป็นผู้เสียสิทธิ์
ครับ แล้วต้องมีการรับรองจากใครไหมครับในการไปฟ้องที่ศาลโลก
อันนี้ไม่ต้อง
ครับ
เขาฟ้องของเขาเองเป็นข้อพิพาทระหว่างรัฐ
ครับ
ทีนี้ของเรา
แต่ถ้ากรณีอย่างกัมพูชาอย่างเงี้ย
เนี่ย
ครับ
ฉบับแรกก่อนหน้านี้1 สัปดาห์เราส่ง UNSC คือคณะมนตรีความมั่นคงชี้ให้ดูว่าเฮ้ย อำนาจยังอยู่ในมือคุณเนี่ยแล้วไปฟ้องศาลได้ไง แต่วันนี้นี่เรากล่าวโทษ ยูเนสโกเลยว่าลือทำผิดบทบัญญัติที่71 ของกฎบัตร
อ๋อผมเข้าใจแล้วว่ากรณีอย่างฮอนดูรัสเนี่ยเขาไม่ได้ไปที่คณะมนตรีความมั่นคงเขาไปที่ศาลโลกเลย
ใช่ ไปศาลโลกเลย
แต่กรณีเนี้ยเขมรเนี่ยพาไปที่คณะมนตรีความมั่นคงเมื่อคุณพาไปที่นี่แล้วเนี่ยเรื่องตรงนี้ยังไม่ถึงที่สุด
ไม่จบ
ยังไม่จบไง
คุณไปไหนไม่ได้แต่กัมพูชาก็ดอนไปศาลโลกอีกคือไปมั่วไปหมดเลยสเปซสปาเลย
ไปยื่ น60 ไง
แล้วข้อสำคัญก็คือ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าใครไปอ่านในเว็บไซต์ของทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ย
ครับ ครับ
มันด่าไทยนะฮะว่าไทยหลอกมันนะ ฝ่ายผู้บริหารเราอ่ะ มันด่าเรานะ
ตกลงว่า
ไม่รู้ใครหลอกใคร
ตกลงว่าท่านธรรมนูญมองว่าตกลงคุณอภิสิทธิ์นี่เก่งกว่าฮุนเซนหรือเปล่าหลอกจนฮุนเซนงงเลยเปล่าหรือว่าไป
มันไปไม่ถูกทาง
คือกัมพูชานี่มันไปทุกรูปแบบนะ มีช่องทางไหนไปหมดอะไร
ไป
ไปหมด
ไปหมดทุกรูปแบบไม่สน
สเปซสปาไปหมด
คือเรียกว่า
คล้ายๆเศรษฐีบ้านนอกไหมไปเลยเอาตรงไหนไปได้ไปเลยเอา
ใช่ ไปเรื่อย มันไปขอ60ผมก็ชี้แจงว่าไอ้ที่มึงไปขอ60นี่มันก็คือการซ่อนวิธีการของ61เอาไว้ใน 60ทำไม่ได้อีกแล้วติดเงื่อนไข2ข้อ
ครับ เพราะฉะนั้น
คุณต้องทำภายใน6 เดือน
ครับและ10 ปีครับ
นับแต่ ศาลตัดสิน
ครับ
ใช่ครับ
หรือ10 ปีนับแต่ศาลตัดสิน
ก็คือถ้าเป็นคดีเดิม
ใช่ ครับ
ถ้าเป็นคดีเดิมต้อง6เดือนหรือ10ปี
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นคดีใหม่มันเป็นไปไม่ได้เพราะไทยไม่ได้เป็นภาคีศาลโลกแล้ว
ใช่
ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ
เนี่ยผมเขียนยืนยันไปชัดอย่างนั้นกับ
นี่ นี่มัน 50 ปีแล้วนะ
คณะมนตรี
50 ปีแล้ว
และ
ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ย <laughs> ขั้นตอนการเคลื่อนเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า คนที่สร้างปัญหาให้กับประเทศนี่คือพรรคการเมืองกับนักการเมืองใช่ไหม
พรรคประชาธิปัตย์ตัวดี นี่ผมยืนยันเลยพรรคประชาธิปัตย์
อ๋ออันนี้ไม่ได้หมิ่นประมาท
ก็
ตัวดี
ไม่ได้หมิ่นประมาทนะครับเพราะว่าเป็นตัวดี
ไม่ฮะเพราะว่าไล่ตั้งแต่ MOU 43 มาแล้วเรื่องอะไรอะฮะเส้นพรมแดนขีดกันมาตั้ง100
ครับ
กว่าปีแล้วไม่เคยมีปัญหา
ครับ
อยู่ดีๆ คุณมาเป็นรัฐบาล แล้วกลายมาเซ็น MOU เสียเมื่อทำไม เพราะอะไรอ่ะ
ครับ
ที่ทำใหม่เพราะอะไรมันมีปัญหาอะไรตรงไหนล่ะครับ
ครับ
มันไม่มีปัญหาอะไรแล้วคุณไปยุ่งทำไมอ่ะแล้วคุณอ่านไม่ออกแล้วมันมีผลประโยชน์อะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ครับ ครับ
ผมว่าไม่ใครเข้าใจจริงๆนะ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำงานของพรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจซึ่งเราจะคุยเจาะลึกต่อไปในช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองช่วงที่3นะครับกับมุมมองท่านอาจารย์ธนบูรณ์แล้วก็ท่าน ธรรมนูญนะครับในการที่จะให้มุมมองกับท่านผู้ชมว่าโครงสร้างการพลังงานจนเป็นมูลเหตุให้เกิดการ พิพาทกันระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งไม่ใช่ที่ดินพิพาทแต่มันเป็นกรณีพิพาทซึ่งมีบางคนก่อขึ้น และดูเหมือนว่าทั้งรัฐบาลนักการเมืองกัมพูชานักการเมืองไทย รวมทั้งทุนข้ามชาติจะอยู่ในกระบวนการเดียวกัน
หมด
ยังเหลือแค่ภาคประชาชนที่กำลังดำเนินการและยอมไม่ได้กับการสูญเสียแผ่นดินใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้กระบวนการที่ประชาชนรู้ทันเนี่ยรู้ว่ามูลเหตุหลักของการก่อกำเนิดในการสตาร์ทคือการขึ้นมรดกโลก
พลังงาน
พลังงานเป็นปลายทางที่เขาอยากได้และเขาได้อยู่แล้วในปัจจุบัน
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประชาชนเดินขนาดนี้จึงต้องเดิน ตามขั้นตอนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
และที่ท่านเดินไปในขณะนี้เนี่ยไปที่ UNSC
คณะมนตรีความมั่นคง
บอกแล้วว่า พวกนี้อยู่ในกระบวนการเดียวกัน
ใช่
และขณะเดียวกันก็ไปที่ยูเนสโก บอกว่าคุณกำลังขึ้นทะเบียน
ฮะ ตัวเขาเองกระทำความผิด
ผิด กระทำความผิดแล้วควรจะยกเลิกเอกสารทั้งหมดก็ไม่ยอมยกเลิก
ใช่ครับ
ไม่ยอมยกเลิก
จนเกิดจดหมายฉบับที่2 เป็นการกล่าวโทษเอาผิด
ฮะ ที่อีโคซอกซึ่งเป็นนาย
โฆษก
เป็นนายของยูเนสโกอีกที
ใช่ครับ
เนื้อหาที่บอกไปก็คือบอกทางยูเนสโกว่าคุณได้กระทำความผิด
ถูกต้องฮะ
อะไรบ้าง
ถูกต้อง
แต่นี้ข้อกำหนดที่ท่านจะบอกกับพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ท่านี้ ก็มีอยู่อันหนึ่งก็คือว่าเมื่อมันกระทำความผิดธรรมนูญตัวมันเองข้อบังคับตัวมันเอง
ครับ
นะ
ครับ
มันเกิด ความเสียหายบนดินแดนทั้งสองฝ่าย ซึ่งมันจะไปเชื่อมโยงกับฉบับแรกที่บอกว่าความเสียหายนี้เป็นความผิดตามสนธิสัญญาจีโนไซด์
ครับ
เราเอาจีโนไซด์มายึดเป็นหลักเลยนะ
ซึ่งจีโนไซด์ตรงนี้เนี่ยมันจะไปเข้ากับกรณีที่ จับคนไทยไปโดยเฉพาะคุณวีระกุลาตรีด้วย
หมดทั้งหมดหมดหมด
โดยไม่มีความผิด
หมด
ซึ่งถ้าเกิดว่าผิดในลักษณะจีโนไซด์เนี่ยนั่นหมายถึงว่า ฮุนเซนมีความผิดที่
มันไม่ใช่ฮุนเซนคนเดียวนะ
ครับ
อย่างที่เราเคยเปิดให้อยู่ดู
ครับ
มันจะไปถึงฮุนมาเน็ตด้วยนะ แล้วโทษเขาเนี่ยนะ ถ้าไปฟ้องในศาล ICC หรืออาญาระหว่างประเทศ มันแค่40 ปีมันน้อยไป
ครับ
เราไม่ไปฟ้องที่นั่นหรอก เราจะฟ้องคุณถึงประหารชีวิตให้